เอาแล้วแฮชแท็กศีตลาจะทวิตกันอีกกี่ล้านคะเนี่ย เพราะเมื่อเช้าทาง GLG ได้ออกแถลงการณ์มาแล้วจ้า ว่าสรุปแล้ววงไฮเคียสมาชิกยังคงเป็นตามเดิมนะ คือจะยังเดบิวต์ศีตลาหรือว่าลูกหนังตามเดิมนั่นเองค่ะ มาเดี๋ยวจะอ่านแถลงการณ์ให้ฟังว่าเขาว่ายังไงบ้างกับเหตุผลที่เขาให้มานะ ว่าทำไมถึงยังต้องเดบิวต์ สำหรับศีตลาหรือว่าลูกหนังของเรานั่นเองค่ะ สวัสดี นี่คือ GLG บริษัทต้นสังกัดของวงไฮคี พวกเรา GLG อยากจะส่งคำขอโทษอย่างสุดซึ้ง ต่อทุกๆคนที่ได้รับความเจ็บปวดจากเหตุการณ์นี้ เราหวังอย่างยิ่งว่าจะเกิดสันติภาพและความสุขในประเทศไทย พวกเราระมัดระวังเกี่ยวกับการตอบสนองกับประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้น กับหนึ่งในสมาชิกวงไฮคีของเรา ศีตลา รวมไปถึงบิดาที่เสียชีวิตไปแล้วของเธอขณะที่เราต้องพิจารณาถึงประวัติศาสตร์ การเมือง เศรษฐกิจ และบริบททางสังคม และ background ของประเทศไทย เพื่อที่จะเข้าใจถึงประเด็นและสถานการณ์ ตั้งแต่แรกเริ่มที่เราได้รับรู้ถึงความกังวล และเป็นห่วงของพลเมืองชาวไทย เราได้พิจารณาเรื่องดังกล่าวที่เกี่ยวข้องกับศีตลา และการกระทำของบิดาของเธอ อย่างถี่ถ้วนวิธีการเลี้ยงดูเธอขึ้นมาในฐานะเยาวชน และจนกระทั่งในเวลานี้ที่เธอเริ่มต้นวัยผู้ใหญ่ เราได้ไปสู่ถึงบทสรุปว่าเราไม่สามารถที่จะนำศีตลามารับผิดชอบกับสิ่งที่พ่อของเธอตัดสินใจ และกระทำในอดีตได้ และนั่นเป็นสิ่งที่นอกเหนือความรับผิดชอบของเธอ ด้วยหลักการนี้เราได้ตัดสินใจที่จะไม่เปลี่ยนแปลงสมาชิกของวง เราต้องการที่จะเน้นย้ำว่าการตัดสินใจกล่าวถึงพ่อของเธอในฐานะแบบอย่างของศีตลานั้น หมายความถึงบทบาทในฐานะหัวหน้าครอบครัว นักแสดงและผู้กำกับไม่เกี่ยวข้องกับแนวคิดทางการเมืองและการกระทำของพ่อ ศีตลาในเวลานี้เธอรู้สึกเสียใจและเจ็บปวดเกี่ยวกับเสียงเรียกร้องที่ขยายวงขึ้นในประเทศบ้านเกิด เรื่องนี้ทำให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจความเป็นจริงในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นสำหรับศีตลาที่เรารู้จักเป็นคนสุภาพและทำงานหนัก เธอภูมิใจในประเทศไทยที่เป็นประเทศบ้านเกิด ให้คุณค่าอย่างแท้จริงและรักวัฒนธรรม มรดกทางประวัติศาสตร์และผู้คนในประเทศไทย เธอบอกเสมอว่าหนึ่งในเป้าหมายของความฝันของเธอ คือการนำความภาคภูมิใจและส่งต่อความอบอุ่นที่เธอได้รับจากคนไทย ศีตลาทำงานหนักในต่างประเทศอย่างโดดเดี่ยว เพื่อเติมเต็มความฝันนี้ เราขอร้องอย่างจริงใจ ให้ทุกคนช่วยให้กำลังใจและสนับสนุนศีตลาและปฏิบัติกับเธอด้วยความอบอุ่นและใจดี เพื่อให้เธอได้รับโอกาสที่ส่งคืนความรักและแรงสนับสนุน ไปยังประเทศไทยสุดความสามารถของเธอ เรา GLG อยากที่จะใช้เวลานี้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะให้ความใส่ใจกับความรักและความเป็นห่วงของแฟนๆของเราทั้งในเกาหลีและในต่างประเทศ และอีกครั้งเราขออธิษฐานให้เกิดสันติภาพและความสุขในประเทศไทย ด้วยความเคารพ GLG ตามนั้นแหละค่ะทุกๆคน เขาว่าความผิดที่พ่อเธอทำอยู่เหนือความรับผิดชอบของเธอค่ะ ฟังแล้วคิดยังไงกันบ้างคะ เม้นมาบอกกันได้นะ ว่าเธอสมควรได้รับโอกาสที่จะเดบิวต์ไหม หรือว่าควรจะเป็นยังไง เอาละค่ะ วันนี้เราพอกันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเผือกกันเรื่องอะไร ติดตามกันได้เลยนะคะ บ๊ายบาย